อ่ะมากินกัน อันนี้เป็น น้ำจิ้ม อันนี้ น้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็อันนี้เป็นปลา อันนี้เป็น หมูปิ้ง เอาไปสั่ง หม้ออบลมร้อน แล้วก็ อันนี้เป็น ปลา นี่เป็นขนมจีน ปลาเนี่ยที่เรากินที่นั่นไง แงะออกให้ ปลาแบบ ปลาเผา จะไงวะ เป็นปลาเผา ที่วันนั้นกินจากเรือนจำแล้วเหลือไง ก็เลยมาอบลมร้อน เป็นจำบางขวางอะ Cook and Coffee ขายดีมากไปแล้วตกใจแล้วคนกินเต็มเลย ขายดีมากๆเลย ปลาเมี่ยงปลาเผา เดี๋ยวเอากระดูกเอาออกเลย กินลำบาก เมี่ยงปลาเผา เรามาแช่ตู้เย็นไว้ต้อง2 อาทิตย์แล้วนะวันนี้เลยไปค้นออกมาอุ่นหม้ออบลมร้อน เมื่อกี้มันร้อนๆแหละแต่ว่าเรากินไม่ลงไง เนี่ย นี่หัวมัน เสียดายไง เงินทองก็หาลำบาก ตัวนี้280นะ วันนั้นกินแค่นี้ครึ่งตัวเองกินไม่หมด กินได้แค่ครึ่งตัวเอง เนี่ย ก็ก้างออกให้หมด เดี๋ยวกินแล้วมันติดคอ เนี่ย คุณผู้ชมเห็นแล้วมั้ยเนี่ย ก้างออกให้หมด ปลาเผา กินกับขนมจีนอ่ะ ขนมจีนน่าจะบูดละแม่ เดี๋ยวกินแล้วไม่คุ้ม มันน่าจะบูดแล้ว อันนี้เป็นปลา ใส่มาในนี้เนี่ย ขนมจีนไม่กล้ากินละกลัวมันท้องเสีย มันน่าจะบูด มาต้องดูดีๆเดี๋ยวมันมีก้างกินแล้วติดคอเนี่ยก้าง ติดคอแล้วไม่คุ้มแม่เคยติดคอแล้วก็ ต้องไปผ่าตัด หมดไปต้องเกือบสัก 5,000 บาท พอดีมันเบิกได้ เพราะเรามีทำประกันอุบัติเหตุ ทำประกันอุบัติเหตุ AIA แล้วก็ พยาบาลก็บอกอันนี้เบิกได้นะคะ ประกันจ่ายได้นะคะเขาพูดอย่างนี้เลย แต่กินกับข้าวจี่ทอด ข้าวจี่ย่างอร่อยเหมือนกัน น้ำจิ้มถั่วคงกินไม่ได้แล้วมันหลายวันเนี่ยมันอาหารเป็นพิษ น้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มเลยเนี่ยเป็นน้ำจิ้มถั่วเดี๋ยวมันอาหารเป็นพิษ เพราะถั่วเนี่ย ไว้นานๆเรามากินเนี่ยมันจะเป็นพิษ อุตส่าห์เอาปลากลับมา เพราะฉะนั้นตั้งใจว่าจะเอาลงไปให้ลูกชายกินเพราะมันไม่ได้เปิดร้าน ฝนตกไหมเหรอไม่ตก ของเหลือกูจะกระพันประหยัดอันนี้ข้าวจี่ย่าง วันนั้นที่แม่ไปอุบล ไปมอบเงินให้น้องที่ขาขาด10,000ที่ว่าโดนระเบิดจาก ทุ่นระเบิดจากเขมร แล้วก็ คือไม่บอกเราไปแค่ตู้เย็นแล้ววันนี้มาอบลมร้อนแล้วเอามากิน ตู้อบไมโครเวฟ อันนี้เป็นปลาเผา เดี๋ยวได้ตังค์ไงตัวตั้ง280เรือนจำบางขวาง น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยจริง มันมีรสหวาน แต่แม่กินไม่ค่อยลงเพราะว่าตอนเช้ากินไปแล้ว นี่ทำมาม่าเพื่อจะมากินกับ หอยลาย ทอดกรอบกระป๋องอ่ะ อันนี้เป็นเงาะลอยแก้ว เสาร์อาทิตย์นี้มีนัดไง26 27กันจอมพลังเจ๊เอ๋ป้าอยุธยา เขาจะไปกระทืบ ทหารเขมรเพราะว่ามาผลักอกคนไทย ผลักอกเสร็จแล้วทำอย่างนี้ด้วยทำอย่างนี้ด้วย คนไทยเราเห็นแล้วไม่พอใจ ก็เลยจะรวมตัวกันไปที่ ปราสาทตาเมือนธมไปกระทืบทหารเขมร มีกันจอมพลังมีพี่เอ๋ มีต้นอ้อมีป้าอยุธยามีอาชีวะ สุรินทร์อาชีวะศรีสะเกษ อาชีวะบุรีรัมย์วัยรุ่น แก๊งน้ำไม่อาบ เขาบอกไปกันเป็นแสนคนเลย26 27เนี่ย จะไปกระทืบ ทหารเขมรเพราะว่ามาผลักอกคนไทย แล้วก็ไม่ให้คนไทยเข้าไปดู แล้วทำแบบนี้ด้วยนะทำแบบนี้ด้วยแปลว่าอะไรว่าทำแบบเนี้ย เขาบอกว่ามัน ปราสาทตาเมือนธมมันเป็นของคนไทยเราจด ทะเบียนเป็นโบราณสถานมาต้อง90 ปีนะ ครับ เขมรเพิ่งจะเป็นมีเอกราชอ่ะหลังจากเราจดโบราณสถาน19 ปี มันเป็นประเทศเล็กๆกระจอกกระจอกเป็นพวกขี้ข้า แล้วก็ฆ่าเจ้านายแล้วก็มาตั้งตนเป็นใหญ่ คน ไทยเขาไม่พอใจ เขาจะไปกระทืบมัน จะไปกระทืบมัน อันนี้ไม่รู้กินได้หรือเปล่าเพราะว่ามันมี นั่นเนี่ยถั่วแดงไง กลัวมันจะอาหารเป็นพิษ เพราะมันมีถั่ว ที่แม่ซื้อมาไงเนี่ย เราซื้อแบบไม่สั่งแบบไม่มีไส้แล้วมันจะเอาอย่างมีไส้มาให้เราแพงด้วยนะเนี่ยอันหนึ่งตก6 อันน่ะ6 อันน่ะ100อ่ะ เนี่ย อันนี้พวกถั่วเนี่ย นานๆมันจะเป็นเชื้อรา เนี่ย มันจะหนึบอร่อยนะแต่ว่ามันไม่น่าใส่แม่สั่งเขาแบบไม่มีไส้ไงแล้วมันเสร็จเอาอย่างมีไส้มาให้เรา สั่งมา100ได้6 อัน อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงให้จิ้ม อีเขมรเสื้อสีชมพูอ่ะอีผู้หญิงนั้นน่ะ มันซื้อครีมจากประเทศไทยไปขายนะ มันเป็นขายครีมอีเนี่ยมันขายครีม อีเนี่ย แล้วของที่มันขายทั้งหมดนะของคนไทยทั้งนั้นเลย <laughs> คืออาศัย สินค้าไทยทำมาหากินแต่มาทำเป็นปากกล้า ปากแจ๋วอะ <laughs> ก็อาศัย สินค้าไทยทำมาหากินแต่ทำเป็นปากแจ๋ว